สวัสดีครับ กลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ เริ่มข่าวแรกนะครับ การเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพาดหัวข่าวมาเลยครับว่าเซอร์จิมแรดคลิฟครับยังคงเป็นผู้นำที่มีโอกาสจะได้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปครอบครองครับ โดยมหาเศรษฐีรายนี้นี่ยังคงนำหน้าท่านชีคอยู่นะครับ ตามรายงานข่าวของทางด้านสกายนิวส์ โดยมีการบอกนะครับว่าทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการพบปะพูดคุยกันในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเรื่องของการเทคโอเวอร์สโมสรนั่นแหละครับ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วตระกูลเกรเซอร์จะพิจารณาเลือกฝั่งไหนนะครับ เป็นการพบปะพูดคุยกันในระดับผู้อำนวยการของสโมสรครับถึงแน่นอนครับถึงแม้จะเป็นผู้อำนวยการมีความรู้มีความสามารถสูงขนาดไหนก็ตามครับสุดท้ายก็ต้องโดนทางด้านตระกูลเกรเซอร์ควบคุมอยู่ดีบอกว่าจะให้ทางด้าน The Raine Group เนี่ยเป็นคนพิจารณานะครับแต่สุดท้ายก็เป็นตระกูลเกเซอร์นั่นแหละครับที่จะเป็นคนตัดสินใจขั้นสุดท้ายครับ ถึงณตอนนี้ยังไม่ได้ติดต่อไปทั้งฝั่งของทางด้านท่านชีคและก็เซอร์จิมนะครับ แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ต้องบอกว่ากระวนกระวายครับแล้วก็แทบจะหมดความอดทนแล้วสถานการณ์นี่จริงๆแล้วมันเปิดมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับก็คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบโดยเร็วครับแต่ตอนแรกเราก็คิดว่าเดือนมีนาเดือนเมษานี่ปรากฏว่าหลังจากศึก เอฟ เอ ครับนัดชิงชนะเลิศกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสถานการณ์มันจะจบหรือเปล่า ดาเลบินนะครับอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่กำลังจะอำลาแชมป์บุนเดสลีกาล่าสุดบาเยิร์นมิวนิกในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าครับ บินวัย สามสิบสาม ปีย้ายมาอยู่กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยมีการเซ็นสัญญากัน หก เดือนนะครับแล้วก็พาทีมบาเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์เอก็อย่างน้อยก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะนะครับถึงแม้ว่าไม่ค่อยจะได้รับโอกาสสักเท่าไหร่ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่โทมัสทูเคิลเข้ามาคุมทีมนี่บินไม่รับโอกาสเลยนะครับ เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนี่คว้าแชมป์บุนเดสลีกาที่เรียกว่าสุดมันจริงๆครับเฉือนเอาชนะโคโลนไปได้สองประตูต่อหนึ่งในขณะที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เสมอกับไมนซ์ไปสองประตูต่อสองก็เลยทำให้บาเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์ด้วยผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่านะครับ บินนี่มีโอกาสลงเล่นในลีกแค่สี่เกมเท่านั้นเองนะครับตอนที่ทางด้านนาเกสมันนี่ยังคงเป็นผู้จัดการทีมแต่ว่านับตั้งแต่นาเกสมันโดนปลดไปในเดือนมีนาคมนะครับเขายังไม่มีโอกาสลงเล่นแม้แต่นาทีเดียวภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูเคิล ถูกเซ็นสัญญาเข้ามาเพื่อที่จะเข้ามาคอยเป็น backup ให้กับนักเตะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูคัสเฮอร์นันเดสที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บครับ บาเยิร์นมิวนิกนี่ไม่มีการต่อสัญญากับบินนะครับบินนี่เขาเคยลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเกมในทุกการแข่งขันครับแล้วก็เคยทำงานร่วมกันกับเอริกเทนฮากสมัยที่อยู่ที่อาแจ็กซ์ด้วยนะครับ มีโอกาสไหมที่แมนยูจะไปเอาทางด้านบลินเนี่ยเข้ามาแก้ขัดครับแหมตามรายงานข่าวไม่มีนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจครับ นี่ต้องบอกว่าเป็นดีลที่ถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยโหคงจะเป็นดีลในฝันครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะทุ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร กระชากวินิซิอุสจูเนียร์มาจากเรอัลมาดริด แม่เพิ่งจะมีข่าวว่าเชลซีให้ความต้องการอยากจะได้วีนี่นะครับ ปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอากับเขาด้วยครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีรายงานข่าวว่าพร้อมนะครับที่จะจ่ายเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร ในการที่จะดึงวินิซิอุสจูเนียร์มาจากเรอัลมาดริดราคาเดียวกันเลยนะครับกับฝั่งที่ว่าเชลซีออกข่าวมาครับ นี่มาจากทางด้านโกนะครับ บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงต้องการอยากจะได้นักเตะซูเปอร์สตาร์วัย ยี่สิบสอง ปีคนนี้ และมีการบอกนะครับว่าถ้าหากวินิซิอุสจูเนียร์ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาจะได้รับหมายเลข เจ็ด ครับ จะได้สวมเสื้อหมายเลข เจ็ด กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แม้แต่ว่าถ้าหากจ่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรดีก็จะเป็นสถิติใหม่ของสโมสรนะครับ ทำไมช่วงนี้เรามีข่าวกับนักเตะของเรอัลมาดริดเยอะเหลือเกินครับ ก่อนหน้านี้เราได้ทั้งทางด้านราฟาเอลวารานมานะครับ ได้ทางด้านคาเซมิโร่มา เรามีข่าวกับทางด้านเฟเดริโกบาลบาเด้นะครับ แล้วก็วีนิซิอุสจูเนียร์คือจังหวะของวีนิซิอุสจูเนียร์เนี่ยเป็นจังหวะที่ว่าเขาโดนเหยียดผิวที่สเปนนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าฟลอเรนติโนเปเรส คาร์โลอันเชลติจะออกมาบอกว่าสงบให้เขาใจเย็นเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ว่าสถานการณ์มันก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะออกมาในหน้าไหนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยทำงานร่วมกันกับทางด้านเรอัลมาดริดนะครับซื้อขายนักเตะด้วยกันมาหลายคน เพราะฉะนั้นมันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูนะครับว่าใครครับจะเป็นคนกล้าจ่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร จะเป็นเกรเซอร์ จะเป็นเซอร์จิม หรือว่าจะเป็นท่านชีคแหมแต่ว่าถ้าเป็นท่านชีคเนี่ยมันก็คงจะง่ายนะครับ ถ้าดึงวีนี่มาอยู่กับเราได้อีกคนนึงนี่แหม กองหลังราฟาเอลวารานนะครับอดีตนักเตะมาดริดกองกลางคาซิมิโร่อดีตนักเตะมาดริดครับ แนวรุกวินิซิอุสจูเนียร์ครับแม้จะเป็นการประสานงานกันของสามนักเตะเรอัลมาดริดนะครับ เดวิดออสตินนะครับแม้นี่ก็นักข่าวชื่อดังเชื่อถือได้ครับ ออกมาอัปเดตสถานการณ์ของทางด้านเมสันเมาท์ล่าสุดนะครับ นักเตะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆสโมสรครับ ไม่ว่าจะเป็นกับแมนยูลิเวอร์พูลรวมถึงทางด้านอาร์เซนอลด้วยเดวิดออสตินนี่ก็เป็นนักข่าวของทางด้าน The Athletic นะครับ โดยเขาบอกนะครับว่าเมสันเมาท์นี่กำลังจะหมดสัญญากับเชลซีในฤดูกาลหน้าครับ และถ้าหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเมสันเมาท์ก็น่าที่จะออกจากเชลซีนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้ ถึงแม้ว่าเชลซีนี่เพิ่งจะมีการแต่งตั้งพอเชติโน่เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมแบบถาวรแล้วนะครับเซ็นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุมกันสามปีครับ โดยทางด้านออสตินนะครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสมากที่สุดครับในการที่จะได้ตัวเมสันเมาท์ ตามความเข้าใจของผมเมสันเมาท์เขาต้องการที่อยากจะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าหากเชลซีตกลงยอมขายเขาออกจากทีม มีข่าวว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีโอกาสจะได้ตัวเขามากที่สุด แต่มันมันไม่ใช่ เพราะว่าพวกเขาไม่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่แมนยูได้ไปที่นั่น อาร์เซนอลด้วย เพราะฉะนั้นแมนยูกับอาร์เซนอลมีโอกาส แต่เท่าที่ผมรู้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความเป็นไปได้มากกว่า ผมคิดว่านั่นคือการเดินทางที่ถูกต้องแต่ก็แมนยูมีข่าวกับเมสันเมาท์นะครับ ในขณะที่อาร์เซนอลนี่มีโอกาสจะได้ตัวเดแคลนไรซ์มากๆครับ ปัญหาอย่างเดียวระหว่างทั้งสองทีมก็คือเรื่องของค่าตัวนะครับ เพราะว่าเชลซีนี่อยากจะได้ราคาค่าตัวนักเตะสูงเหลือเกิน ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ต้องการอยากจะได้เมสันเมาท์ก็จริง แต่ว่า ห้าสิบห้า ล้านปอนด์สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขามองว่ามันแพงจนเกินไปครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากเชลซีต้องการที่จะขายต้องลดราคาตรงนี้ลงมา เวย์น รูนี่นะครับ แนะแผนเด็ดจัดการแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ รอบชิงชนะเลิศศึก เอฟ เอ ครับ โดยแนะนำนะครับว่าต้องใช้แผนของทางด้านโคเซ่มูรินโญ่ รูนี่นะครับ เขียนใน The Times ครับบอกว่าถ้าเป็นผมเนี่ย ผมจะใช้ระบบ สี่ สี่ สอง ให้ทางด้านอองโทนี่ มักซิยาลกับมาคัส แรดฟอร์ดเล่นหน้าคู่ไปเลย ในขณะที่แผงมิดฟิลด์จะเป็นทางด้านคาซิมิโร่ จับคู่กับทางด้านคริสเตียนเอริกเซนหรือไม่ก็สกอตแม็กโทมิเน่โดยมีบรูโน่และก็เฟสอยู่ด้านข้าง ผมต้องการที่อยากจะให้นักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์รักษาความห่างกับนักเตะในตำแหน่งกองหลังก็เท่ากับว่าเราจะมีกองหลังนี่อยู่ถึง แปด คนครับ ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าถ้าหากคุณใช้นักเตะกองหลังในการป้องกัน คุณทำได้ดี คุณรักษาระเบียบวินัย มันก็ยากที่จะมีใครบุกเข้ามาได้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่สามารถที่จะประสบความสำเร็จเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ ด้วยการเล่นเกม Counter Attack แมนยูเคยทำมาแล้วในอดีต โดยมีทางด้านแรดฟอร์ดกับอองโทนี่มักซิยาล แผนนี้มันเป็นแผนที่ทางด้านมูรินโญ่เคยใช้ เขาเคยใช้แผนนี้สมัยอยู่ที่เชลซี มีนักเตะอย่างโจโค อย่างทางด้านอาร์เจนร็อบเบน มีทางด้านเดเมียนดัฟแหมก็เท่ากับว่ารถบัสจอดกัน สอง ชั้นนั่นแหละครับ แล้วก็ใช้จังหวะ counter attack จังหวะถนัดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ นี่คือแผนนะครับที่เวนรูนี่แนะนำไปที่เอริกเทนฮากว่าควรจะเปลี่ยนระบบนะครับ ถ้าเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ใช้ สี่ สี่ สอง ไปเลยครับ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ